นิทานเรื่องแกะดำผู้อยู่ตัวเดียว ในทุ่งหญ้าเขียวขจีแห่งหนึ่ง มีฝูงแกะขาวฟูนุ่มอาศัยอยู่อย่างมีความสุข แกะทุกตัวมีขนสีขาวเหมือนเมฆบนท้องฟ้า ยกเว้นแกะตัวเดียวที่มีขนสีดำเหมือนคืนที่ไร้แสงดาว แกะดำตัวนั้นชื่อว่าดำดาว เขารู้สึกเศร้าและเหงาอยู่เสมอ เพราะเขาดูแตกต่างจากเพื่อนๆทุกตัว บางครั้งแกะตัวอื่นๆ ก็จ้องมองเขาด้วยสายตาแปลกๆ ทำให้ดำดาวรู้สึกอึดอัดใจ ทำไมเราต้องแตกต่างจากตัวอื่นด้วยล่ะ ดำดาวพูดกับตัวเองด้วยความเศร้า ถ้าเรามีขนสีขาวเหมือนเพื่อนๆคงจะดีมาก ทุกวันที่ผ่านไป ดำดาวมักจะแยกตัวไปอยู่ตัวเดียว ไม่ค่อยเข้าร่วมกิจกรรมกับฝูง เขานั่งมองดูเพื่อนๆเล่นกันอย่างสนุกสนาน แต่ไม่กล้าเข้าไปร่วม เพราะกลัวว่าจะทำให้ตัวอื่นรู้สึกลำบากใจ วันหนึ่ง แกะขาวตัวหนึ่งชื่อขาวใสเดินเข้ามาหาดำดาว เฮ้ดำดาว ทำไมไม่มาเล่นกับพวกเราละขาวใสถามด้วยน้ำเสียงใจดี เราไม่เหมือนพวกเธอ ขนเราสีดำ ดูน่าเกลียด ดำดาวตอบด้วยเสียงเศร้า ใครบอกว่าน่าเกลียด ขนสีดำของเธอดูสวยและพิเศษมาก ขาวใสพยายามปลอบใจ แต่ดำดาวยังคิดว่าเธอแค่พูดเพื่อให้กำลังใจเท่านั้น เย็นวันนั้นดำดาวเดินไปยืนบนเนินเขาเล็กๆ มองดูพระอาทิตย์ตกดิน เขาปรารถนาอย่างแรงกล้าว่าสักวันหนึ่งจะได้มีเพื่อนจริง ๆ ที่เข้าใจเขา ไม่ใช่แค่สงสารหรือเห็นใจเท่านั้น ขณะที่ดำดาวกำลังนั่งคิดอยู่นั้น เขาไม่รู้เลยว่าความแตกต่างของเขาจะกลับกลายเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือทุกตัวในไม่ช้า และจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาได้เรียนรู้คุณค่าที่แท้จริงของตัวเอง คืนวันหนึ่งเมื่อแสงจันทร์ส่องแสงสีเงินลงมายังทุ่งหญ้าฝูงแกะทั้งหมดกำลังหลับสนิทอยู่ในคอกที่อบอุ่น แต่ดำดาวนอนไม่หลับเขามองดูดวงดาวบนฟ้า และคิดถึงวันที่ผ่านมา ทันใดนั้นเสียงแปลกๆดังขึ้นจากป่าใกล้ๆ ดำดาวตั้งใจฟังให้ดีและตกใจมากเมื่อเห็นเงาใหญ่ๆ เคลื่อนไหวเข้ามาใกล้คอกแกะ หมาป่า ดำดาวกระซิบกับตัวเองด้วยความตกใจเขาเห็นหมาป่าสามตัวกำลังเข้ามาใกล้ด้วยความเงียบแกะขาวทุกตัวยังคงหลับสนิทไม่รู้ตัวถึงอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้น ในความมืดของคืนขนสีดำของดำดาวทำให้เขาแทบมองไม่เห็นเลยเขาคิดได้ทันทีว่านี่คือโอกาสที่จะช่วยเพื่อนๆได้ ดำดาวเดินเงียบๆไปรอบคอกเขาใช้ความที่ขนดำทำให้เขาซ่อนตัวได้ดีในความมืดเริ่มปลุกแกะทีละตัวอย่างระมัดระวัง ขาวใสตื่นเธอมีหมาป่า เขากระซิบแผ่วเบาขาวใสตื่นขึ้นมา และตกใจมากแต่ดำดาวรีบใช้มือปิดปาก อย่าส่งเสียงดังช่วยปลุกเพื่อนๆด้วยเราต้องออกไปทางด้านหลังของคอก ด้วยความช่วยเหลือของดำดาวฝูงแกะทุกตัวตื่นขึ้นมา และทำตามที่เขาบอกพวกเขาเดินเงียบๆออกไปทางด้วยหลังของคอกขณะที่หมาป่ายังคิดว่าแกะทั้งหมดยังหลับอยู่ข้างหน้า ดำดาวนำทางฝูงแกะหนีไปที่ถ้ำเล็กๆบนเนินเขาที่ซึ่งจะปลอดภัยจากหมาป่าทุกตัวรอดชีวิตไปได้อย่างปลอดภัย เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณส่องขึ้นมาขาวใส และแกะตัวอื่นๆล้อมรอบดำดาวด้วยความซาบซึ้งใจ ขอบคุณมากนะดำดาวถ้าไม่มีเธอพวกเราคงไม่รอดขาวใสพูดด้วยน้ำตาคลอ ขนสีดำของเธอช่วยชีวิตพวกเราได้ เพราะในความมืดหมาป่ามองเธอไม่เห็นแกะอีกตัวเสริม ดำดาวรู้สึกอบอุ่นใจเขาเข้าใจแล้วว่าความแตกต่างของเขาไม่ใช่จุดอ่อน แต่เป็นจุดแข็งที่ช่วยเหลือคนอื่นได้ตั้งแต่วันนั้นมาดำดาวกลับมามีความมั่นใจ และมีเพื่อนจริง ๆ ที่รักและเห็นคุณค่าของเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความแตกต่างของเราไม่ใช่สิ่งที่น่าอายแต่เป็นความพิเศษที่อาจจะช่วยเหลือคนอื่นได้ในยามที่เหมาะสมเหมือนในพระธรรมที่สอนว่าทุกคนมีคุณค่าในตัวเองไม่ควรดูถูกตัวเอง หรือคนอื่นเพียง เพราะความแตกต่างการมีจิตเมตตา และความเสียสละ เพื่อผู้อื่นเป็นคุณธรรมที่สำคัญที่ทำให้เราเป็นคนดี และเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจความสุขและมิตรภาพที่แท้จริงจะตามมา